เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่เพจคนรักไพ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะกลับมาคุยกันเรื่องของตัวไพ่นะครับ ที่มีการใช้งานมานานนะครับ เราจะมีการตัดขอบไพ่นะครับ แล้วก็รวมถึงการเอ่อ คัสตอมนะฮะ เอามาปรับแต่ง จะทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับวิธีการมันจะมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์เราก็มีนี่นะฮะหนึ่งก็คือนี่นะครับ ก็คือเป็นที่ตัดกระดาษทั่วไปเลยนะครับอ่าหลายหลายท่านจะใช้เป็นรุ่นอื่นก็ได้ไซส์อื่นก็ได้นะครับอ่ากับอันที่สองก็คือการแต่งขอบไพ่นะครับอ่าก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนี่การแต่งขอบไพ่ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใช้งานยังไง เดี๋ยวเราดูการรีวิวกันเลยครับผมโอเคครับ แล้ววิธีการนะฮะ เราก็ลองวัดขนาดดูนะครับ จากจากตัวไพ่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ คือตัวตัวไพ่ชุดนี้มันจะมีขอบอยู่เห็นไหมฮะ ผมอาจผมจะลองตัดขอบเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็วัดความยาวของขอบซ้ายขอบขวาขอบบนขอบล่างดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มตัดขอบทีละข้างก่อนนะฮะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมวัดดูแล้ว ผมก็ทำการล็อกตัวนี้นะฮะ นี่พอเสร็จปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็วิธีการเราก็เอาไพ่เนี่ยมาแตะกับตัวกับตัวไม้บรรทัดอีกฝั่งนึงเลย แล้วเราก็เริ่มตัดนะครับนี่ฮะออกไปแล้วนะครับทีเนี้ยเราก็ดำเนินการทำอย่างเงี้ยกับทุกใบก่อนเลยทำทีละข้างนะครับอย่าอย่าอย่าทำทีละใบนะครับ เอาทุกๆใบมาทำทีละข้างก่อนนะครับนะครับโอเค ใบสุดท้ายแล้วนะครับนะครับ เรียบร้อยเลยดูครับ เรียบร้อยนะฮะ ทุกใบ ด้านขวาเสร็จหมดแล้วนะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นฝั่งซ้ายกันต่อนะครับ ขอบด้านซ้ายมือก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมครับอ่าเราก็เอาใบแรกนะครับ ลองมาวัดดูฮะ วัดที่ตัวนี่นะฮะ มันจะมีตัวระยะอยู่นะครับ เราก็พยายามมาทาบนะครับ แล้วก็ขันมันขึ้นมาใหม่ ขันนะครับล็อกตรงนี้ด้านบนให้แน่นบางรุ่นที่มันไม่มีก็อาจจะยากหน่อยนะครับต้องเอาบรรทัดมาวางหรือเอาของหนักๆมาวางตรงนี้ไว้นะครับอ่านี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะลองมาตัดด้านขวาดูนะครับอ่าด้านด้านซ้ายนี่นะฮะ เราก็เริ่มเลย เห็นไหมครับโอเคแล้วเราก็ เอาที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะฮะมาทยอยทำ โอเค แล้วนี่ก็ใบสุดท้ายนะครับ Nine of Pentacles อ่าเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมครับเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะครับโอ้โห อ่าสาเหตุที่เราจำเป็นที่จะต้องมีการวัดตัวนี้นะครับมันมีความสำคัญมากๆนะครับว่าเพราะว่าถ้ามือใหม่หลายๆท่านเนี่ยครับเวลาเราตัดแล้วเรากะจากรูปเอาเองอย่างเงี้ยนะฮะโดยที่แบบมองภาพเอาเนี่ยเราก็ แต่ละใบมันมีขนาดไม่เท่ากันเนี่ยเวลาที่พอเราตัดเสร็จเนี่ยไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันจะขนาดมันจะไม่ตรงคราวนี้มันก็จะเกิดปัญหาแล้วมันก็คือจะดูไม่สวยงามแล้วก็ไพ่มันจะเหมือนกับมีตำหนิครับแล้วเวลาเอาไปทำนายหรือเอาไปใช้งานเนี่ยมันก็จะ เอ่ออาจจะลดทอนคุณภาพในการใช้งานลงนะครับโอ้โอเคคราวนี้เราก็เหลือแค่สอง สองด้านสุดท้ายด้านบนกับด้านล่างนะครับอ่ะเราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมเลยครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับถอดมาแล้วก็วัดเหมือนเดิมฮึบ โอเคขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยดูฮะ ดูดีขึ้นนะครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าอันนี้พอมันเป็นด้านของแนวตั้งเนี่ยฮะมันมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับเราก็สามารถวางนี้ได้นะครับเป็นสามใบแต่ก็ต้องลองจับดูดีๆนะครับอย่าอย่าให้มัน เอ่อเคลื่อนนะครับแล้วเราก็สามารถตัดพร้อมกันทีเดียวได้เลยครับ เห็นไหมฮะ สามารถทำได้อย่างนี้เหมือนกันครับ มาเก็บงานนะครับก็จะทำให้ความรวดเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ผมว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้มีฝ่ามือใหญ่นะครับก็ทำแค่สองใบกำลังดีเห็นไหมฮะ ขอบก็จะออกมานะครับตรงเลยนะครับ นะฮะ โอเค เอาครั้งละสองใบเลยนะครับ พร้อมเป็นแนวตั้งมันก็สามารถทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็ สวยงามด้วยนะครับ วับเรียบร้อยนี่เห็นไหมครับอ่า โอ้ดูกันครับ ขนาดไพ่นี่เล็กลงเยอะเลย ด้านหลังไพ่ฮะเล็กลงเยอะเลยนะครับอ่าคราวนี้เหลือด้านสุดท้าย นี่ก็คือด้านท้ายนะครับอ่าเราก็ใช้วิธีเดิมเลยครับ วัดเหมือนเดิม โอเคอ่าดูนะครับ เสร็จสี่มุมแล้ว นะว้าวดูนะฮะพอหลังจากที่เสร็จสี่มุมเห็นไหมครับขอบทั้งสี่ ก็ดูน่าใช้ขึ้นอีกไปอีกแบบนึงเลยเห็นไหมครับ ด้านหลังอ่า โอเค ทำต่อเลยครับ อ่าใบสุดท้ายแล้วนะครับอ่าเรียบร้อย โอเค เรามาดูกันนะครับ จัดเรียงไพ่สักครู่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ เป็นไพ่ ไร้ขอบนะครับ ออกมาแล้วนะฮะ อ่า ด้านหลังนะครับ อ่าโอเคครับผม คราวนี้เราก็จะมาใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะในการ ขลิบขอบไพ่นะครับ ครับอุปกรณ์ตัวนี้นี่นะฮะ โดยที่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันมีทั้งหมดเห็นไหมฮะแต่ว่าบางรุ่นมันก็จะมีเป็นอันเดียวนะครับนี่ผมที่ผมซื้อมาเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทั้งหมดเอ่อตัด ตัดขอบไพ่ได้สามขนาดนี่ครับ L M แล้วก็ S นะฮะ เห็นไหมฮะอ่าผมว่าถ้าเป็นพอเป็นไพ่เล็กเนี่ย เราอาจจะใช้เป็นไซส์ ไซส์ S ดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูครับใบที่เหลือ ขอบไพ่โค้งเลยนะครับ ตรงนี้โหผมตัดมันยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ โอเคแต่ไม่เป็นไรครับมันคือการสาธิตเดี๋ยวเราทำที่เหลือกันเลยนะครับ โอเคครับผมอ่าในที่สุดเราก็ทำสำเร็จจนได้นะครับดูนะครับ ทั้งเจ็ดสิบแปดใบนะครับ นี่นะครับจากไพ่ชุดเดิมนะครับ ดูเห็นไหมฮะ ดูนะครับ ขอมนตรงเลยนะครับ เดี๋ยวฮะ ห้าถ้วย ครับ ดูครับแต่ละใบเห็นไหมฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้ทีเดียวนะครับ สวยงามนะครับ โอเคเลยนะครับ อ่า นี่แหละครับแล้วในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมา อธิบายแนะนำต่อนะครับในเรื่องของการเอาตัวสีเนี่ยครับมา ระบายด้านข้างเพื่อให้สำรับเราเนี่ยมันดู สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าโอเคครับเห็นไหมฮะสุดเหมือนกับเราได้ไพ่สำรับใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับไปใช้ในเรื่องของการนำไปพยากรณ์ด้วยนะครับอ่าขอบคุณวันนี้นะครับที่ติดตามรับชมนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ